ครับสวัสดีครับผม ทักทายครับผมทักทายเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ อันนี้ กำลังหัดบิน ดูภาพมุมสูง อยู่ที่บ้านนะครับ ภาพมุมสูง ภาพมุมสูงครับ ดูครับดูครับ ดูบรรยากาศครับพี่น้อง ภาพมุมสูงให้พี่น้องได้ชมกันครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ก็อยู่กับธรรมชาติแหละครับผม ก็อยู่ป่าอยู่เขาเหมือนเดิมอ่ะพี่น้อง นี่แหละ ชีวิต ชาวสวนก็อยู่กับสวน พี่น้องว่าไงอ่ะ แต่ผมว่าดีนะชอบธรรมชาติก็อยู่กับธรรมชาติมันร่มรื่นดี ตื่นมาเห็นต้นไม้ใบหญ้าก็โอเคพี่น้อง กำลังซ้อมบินขึ้นลง